แบบนี้เป็นลูกรัก เออ ไม่เคยผิดหวังไง โอ้โห เป็นไง โอ้โห โอ้ทุกคน โอ้โห สองว่าป่าแจกบุญได้ไหม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่กงก็พารวย วันนี้อยู่ในทุน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนเดิมนะ กะว่าจะมา หาดวงกับทุนเท่านี้เลยเป็นสูตรลับสูตรหนึ่งไง อ่า เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่า ไป ขอเบ็ดหนักเลยกัน สามสอง เบ็ดนี้เบ็ดลูกรัก เออ ไม่เคยผิดหวังไง โอ้โห เป็นไง โอ้โห โอ้ทุกคน โอ้โห สองว่าป่าแจกบุญเลยไหม อ่า ผ่านไปก่อน โอ้เบ็ดลูกรัก โอ้โห ใช้ได้อ่ะ โอ้โห ทุกคน โอ้ย ประทัดมา ทำไมช่วงนี้ประทัดมาบ่อยมากเลย โอ้ย แต่อย่างดีที่มา มาครบทุกแถวทุกลายได้คูณสิบอ่ะ ไม่งั้นจะด่าหัวให้ โอ้โห เบ็ดลูกรัก มันได้ใจจริงๆเบ็ดนี้ ดู โอ้โห ดี วาย มา เก้าร้อยหกสิบมาดอกเนี้ย ถือเริ่ม เริ่มต้นที่ดี เริ่มต้นที่โคตรดี <laughs> อ่า ต่อไปสัก หนักๆเลยนะ ขอแบบหนักๆนะช่วงนี้ โอ้ อืม ไหวไหม โอ้ ว่าได้ โอ้ย ทำไมวันนี้มัน มามันตื่นเต้นอะไรเร็วขนาดนี้ หรือว่ามันจะเอาคืนเนี่ย ประทัดไปอีก คงไม่เอาคืนกันหรอกมั้ง คง โอ้โห นี่ไง กองเงินไป แปดร้อย โอ้ย ทอง แถวสามไม่มา อ่ะ ถุงเงินไปก่อน โอ้ รู้สึกว่ามาดีมากเลย โอ้ ส้ม อืม สวย เฮ้ย หลอกไป <laughs> ทำมานี่โอ้ สุดยอดเลยนะ โอ้ นี่ไง โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ทุกคน โอ้โห สองพันสี่ร้อยสี่สิบ บิ๊กวิน โอ้โห คงต้องเพิ่มเบียดต่อเลยมั้ยเนี่ย โอ้โห ดู สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทองกับส้มเน้นๆ โอ้โห ทำไมวันนี้รู้สึกแบบ มาไวยังไง ขึ้นง่ายยังไง เฮ้ย พอไหมเนี่ย เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดดีกว่าผมว่า เออ จะถ้ามันมาอีกรอบเดี๋ยวค่อยพอดีกว่า เออ ไปไป ร้อยยี่เลยทุกคน เบ็ดนี้เบ็ดปราบเซียน อื้อหือหลอกไป เพราะถ้ามาก็โอ้โหโคตรเซียนแต่ถ้าไม่มานี่โอ้โห คงโก้งเลย <laughs> จนหมดเนี่ยบอกเลย อ้าวโอ้โหนี่ไงกล่องเงิน โอ้โหสวยทุกคน โอ้พอเลย ไม่ต้องลุ้นไม่บัวโดด โอ้โห สามพันนะดอกนี้โอ้ย โอ้เดี๋ยวผมพอแค่นี้เลยก่อน เออพอพอตัวไม้สวยอะ กล่องเงินมาเจ็ดพัน สี่ร้อยสิบห้าบาทโอ้โห ยังไงก็ฝากสำหรับใครดูอยู่อย่า อย่าอะไร <laughs> รับชมเพื่อความบันเทิงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ว่ะ เดี๋ยวผมเออดูก่อนเดี๋ยวว่าเล่นเกมอื่น อ่ะไว้เจอกันใหม่ทุกคนเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่วันหลังนะ ไปแล้วครับ